สมาธิมีประโยชน์ต่อนักบริหารอย่างไร สมาธิมีประโยชน์ต่อนักบริหารและต่อทุกคนที่ไม่ใช่นักบริหาร สมาธิ ในเมื่อเราทำสมาธิให้มีจิตสงบมั่นคง ทำให้เรามีสติ มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีได้ดี และสมาธินี้ถ้าใครทำถูกต้อง เดิมเป็นคนขี้เกียจจะกลายเป็นคนขยัน เป็นคนไม่ซื่อสัตย์จะต้องกลายเป็นคนซื่อสัตย์ ยกตัวอย่างเช่น แม่บ้านขี้เกียจหุงข้าวให้ผัวรับทาน ในเมื่อทำสมาธิเป็นแล้วจะขยันในการหุงข้าวให้ผัวรับทาน รู้จักหน้าที่ของตนอย่างดี เพราะฉะนั้นสมาธินี่มีประโยชน์แก่นักบริหารและนักปกครอง อย่าง เหลือที่จะพรรณนาทีเดียว ถ้าหากว่าท่านผู้ใดสามารถ รู้จักวิธีใช้อำนาจทางจิตได้ก็ยิ่งเป็นการดี ทำอย่างไรจะดึงผู้ประพฤติผิดให้ทำตัวอยู่ในศีลในธรรม จะมีอุบายอย่างไร อันนี้ต้องอาศัยการชักชวนบ่อยๆ ชี้แจงเหตุผลให้ฟังบ่อยๆ ต้องใช้ความภาคเพียรพยายาม แต่เราอาจจะคิดว่า เราจะชักจูงบุคคลมาให้ทำดี ให้มีศีลมีธรรมกันหมดทุกคนนั่นเป็นไปไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าท่านก็ทำไม่ได้ ถ้าหากพระพุทธเจ้าทำได้พวกเราก็คงไม่มีเชื้อสายที่จะให้เกิดมา เพราะฉะนั้นเราก็ทำเฉพาะที่ที่พอที่จะทำได้ ชักจูงพอที่จะชักจูงได้